ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมเราก็มาต่อกันจาก EP ที่แล้วเลยแล้วกันนะครับผม จากเพื่อนที่เราช่วยตกจากฮอมานะ สุดท้ายก็ได้เสียชีวิตลงนะฮะ โอเคเราก็ไปเริ่มกันเลยนะก่อนที่เราจะไปเริ่มนะครับผมขออัพ skill อัปเดตอะไรนิดนึงนะครับ
Tears won't bring them back, Carl.
มันต้องมีการอัปเดตนะครับผม
That's what Roth would have said. I just can't believe he's gone.
skill ในการต่อสู้เพิ่มขึ้นนะครับผม
No more stories about my parents. No more mountain climbs.
อันนี้ก็ต้องอัพของอัปเกรดขึ้นไปนะครับผม
But they didn't.
skill การฆ่ายังไม่เปิดนะฮะ
I'm here. I'm alive, and I'm certain that no boat or plane is going to get us off this island.
แล้วก็เป็น skill
At least not yet. I know the answer has something to do with Himiko and that monastery.
โอเคตัวนี้โอ้ โห
I have to do something.
เราต้องอัพอีกครับ
I have to stop this.
โอเคอัพไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็มาดูที่ปืนแล้วกันนะครับผมปืนก็จะเป็นปืนลูกซองที่ยังไม่ค่อยได้อัพ ผมจะอัพเป็นปืนพกก่อนแล้วกันนะครับโอ้ มีเก็บเสียงด้วยนะเนี่ย อันนี้ยังไม่ได้อัพเลยนะครับ โอ้อันนี้เพิ่มไปตั้งเยอะนะครับผม โอเคไม่เป็นไรฮะผมเมื่อกี้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวแค่200เอาละปืนพกเราพร้อมที่จะลุยนะฮะ แล้วก็ไปตามทางนี่ครับ โอเคครับผม เสียงเพลงมาระทึกขวัญอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวเก็บของก่อน เสียงเพลงระทึกขวัญอีกแล้ว เราก็ไปตามทางเลยแล้วกันนะครับผม โอเค เฮ้ย ได้ยินเสียงแล้วฮะ
No, it's too damn dark. They could be anywhere. You sure there?
อุ้ย ยิงปืนมาเลย นี่ไงล่ะ จุดไฟเลยนะกัน นี่อุ้ยหมาป่า หมาป่าโอ้โห หมาป่าก็มา ยิงให้มันเผาไหม้ไปเลยนะครับผมนี่ไง นี่ไงนี่ไงเหมือนจะมาอีกเหมือนจะมาอีกเอาดิเอาดิ เผาไปเลย โอ้โหนี่อยู่ด้านซ้ายของเรานะ นี่ไงนี่ไงโอเคนี่ยิงไปอีก เก็บไปเรื่อยๆเลยนะครับผม โอเคเห็นแต่หัวครับอุ้ย ด้านขวาฮะ ด้านขวาฮะ เรียบร้อยหรือยัง อือ อือ นี่ไงนี่ไง ไฟไหม้ไปสิ โอเคเก็บของไปด้วยนะฮะ เหมือนยังไม่หมดนะครับ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไง นี่ไง โดนปะนั่น โดนปะนั่นโอเคอยู่ไกลๆนะเอาอยู่ไกลๆ เออ ค่อยๆไปฮะ อุ้ย อุ้ยตกใจหมดเลย นี่ไงฮะเห็นแต่แสงไฟเห็นแต่แสงไฟเห็นแต่แสงไฟเรียบร้อยไปดิ เออ จบเฮฮะ โอเคเรียบร้อยนะ จุดไฟสักเล็กน้อย อือ อุ้ย ออกมาเลย โอ้โหออกมาเลยเหรอ หมาป่าก็มา โอ้โหเดี๋ยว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 แหม หมาป่าอยู่นี่ฮะ หมาป่า มันอยู่ไหนมาเนี่ย โถเอ้ยโถเอ้ย เรียบร้อยโอเค ปืนเหรอปืนเหรอ ปืนแล้วก็มีปืนเหมือนกันนะฮะ โอ้ ลูกธนูก็จะหมด แล้วเก็บฟาร์มไปเรื่อยครับ โอเค ต้องเอาธนูดึงแล้วล่ะครับผม ดึงออกมา ปึ้งโอเค เข้าไปต่อครับ โอ้ในถ้ำโครงกระดูกอีกแล้ว เฮ้ย แต่ตัวนี้จะขึ้นไปได้ มีเสียงมาอีกแล้ว เราขึ้นบันไดตรงนี้ครับ ดึงมา แล้วก็โหนไปครับผมกระโดดไปฮึบ โอเค ไต่เกาะขึ้นมาได้ครับ โอ้โห มีของให้ฟาร์มนะ โอเค แล้วก็เผากล่องลงมาครับ โอเคง่ายๆเลย อุ้ยถลายลงไป ฮึบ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตก ลื่นอีกแล้ว โอเคค่อยๆไต่ไปข้างล่างนะครับ ตรงริมผา มีน้ำตกด้วย โอเค เฮ้ยโอ้โห ฝูงกา ต้องไปทางนี้นะ โอเคครับผมออกมาแล้ว โอ้โหเขาลูกนี้มันใหญ่มาก กระโดดไป ฮึบ
You there, Lara?
Alex, I've been trying to reach you all morning.
We just got to the beach. Boat's in pretty bad shape. Without the right tools, we might have trouble getting it up and running.
ไปฮะ เจอ สะพานละ
Could sure use your help down here.
See what you can do.
สะพานต้องโหน แน่เลย
I'm on my way.
Watch yourself out there.
โอเคครับไปตรงฝั่งตรงนู้นนะฮะ โอเคกระโดดไปเลยฮึบ เหมือนจะกลับมาที่เดิม ฮึบโอเค แล้วก็ไต่ไปเลยครับผม เหมือนเราอ้อมมาที่เดิมเลยนะครับผม มันเป็นสถานที่คนอยู่เลย เป็นโรงงานเนี่ยนะ โอเคลงมาได้ เก็บกระสุน อ๋อต้องไปทางนี้ครับ ฮึบ โอเค เหวี่ยงไปเลยนะครับ ค่อยๆลงไปก็แล้วกันนะครับ โหมีหมอกด้วย
Lara, are you there? Alex said that you're on your way down.
I should be there soon. I need to tell you something.
What's going on?
ตอนนี้เราอยู่ กลางหมอกเนี่ยไม่เห็นอะไรเลยนะครับ
I don't think we can leave this island. Something is keeping us here. I have to go back to the monastery.
กระเช้า ก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะ ครับ
Are you sure?
Yes, Sam. I need you to keep this to yourself for now. I'm going to help Reyes fix that boat, but then I'm taking it inland.
Lara, I don't know about this.
Just trust me. It's the only way.
All right. You be careful.
โอเคครับผม ตอนนี้ก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ
<laughs>
ค่อยๆมาโอ้โหมันเป็นโรงงานอุตสาหกรรมโคตรใหญ่อะ คนมาสร้างอะไรเยอะแยะแถวเนี้ย ไม่รู้ดิเฮ้ย
Damn it, no!
เอาอีกแล้วไปไม่ได้นะ เอาละเราจะต้องยิงไปครับ มัดไว้ตรงนี้แล้วก็ ไปอย่างนี้เลยนะครับผม อยู่ดีก็ไปไม่ได้ โหลูกกระสุนเพียบ เราจะไปได้ก็ต้องขึ้นไปตรงนี้แหละครับ ฮึบ โอเคไต่ขึ้นไปครับ เฮ้ยเสียงเพลงน่าตื่นเต้นอีกแล้ว โอเคไต่ขึ้นมาฮะ เรียบร้อย
It's too quiet.
เราก็จะกระโดดไปเลยนะครับผมฮึบ โอเคโหนไปเลย อุ้ยอุ้ย มันมาอีกแล้ว นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะจุดไฟด้วยนี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะระเบิดไปดิ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ โอ้โหลูกกระสุนหมด โอ้ยิงไม่โดน เห็นแต่หัวเห็นแต่หัว ระเบิดไป อุ้ย ลงไปตายซะโอเค มาดิ ระเบิดไป นี่นี่นี่ เอาสิ เฮ้ยแสงอะไรวะนั่น นี่ นี่ตายซะ โยนระเบิดไฟมา โอ้โหลูกกระสุนหมดเลย โอเค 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 หมดแล้วโอ้มีปืนกล เอาละสิเราอะ เฮ้ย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  โอ้โหยิงแบบหนักมาก สลิงหลุดครับผม เฮ้ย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  ฮึบ อี ตกไปหนึ่งฮะ โอ้โหเดี๋ยว ไปไงวะเนี่ย โอเคไต่ขึ้นไปอย่างนี้นะ โอเคไต่ไปครับผม หล่นลงไป โอเค โอเคกระโดดไปฮึบ กระโดดขึ้นไป โอเคไต่ขึ้นไปครับผม มาสิ ฮึบ โอ้ต้องวิ่งหลบแล้วครับแบบนี้โอเคต้องกระโดดแล้วครับผมฮึบ โอเค โอ้มันยิงไปมั่วเลยอ่ะโอ้ยิงขาดอีกแล้ว เฮ้ยเอาวะ เฮ้ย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 โอเคกอดได้อยู่นะ ลงอีกแล้ว จะตกอย่างเดียวเลยเชียว ฮึบ ลงมาได้พอดี เฮ้ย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  ฮึบโอเคโหนมาได้ครับ กระโดดลงมา ชึบ โหนมาแบบนี้ ฮึบลงไปโอเคสไลด์ฮะ ยิงเข้าไป โอเค ลงมาแบบนี้ครับผม แล้วก็โดดลงไป ยิงปึ้ง ว้าวตกลงน้ำมา โอ้โห จะไปดีๆไม่เคยได้นะฮะ ต้องมาแบบทุลักทุเลนะครับ โอเคเราขึ้นไปเลยแล้วกันนะฮะ ฮึบ ไปกันต่อครับ ผม
Something tells me the others found an easier way down.
ไปเข้าไปครับ โอเค เดินไปต่อนะ
Made it.
โอ้โหฮึบกระโดดไป โอเค
Now, where are they?
ขอฟาร์มหน่อยแล้วกันครับผมรู้สึกว่าของเราตอนนี้เริ่มจะหมดแล้วลูกกระสุนปืนไม่เหลือเลย ตอนนี้กล่องเปิดได้ไหม เปิดไม่ได้นะฮะ มีแคมป์ โอ้แคมป์อัพของให้ด้วย เหมือนเสียงอะไรวะ เหมือนเสียงใคร สตาร์ทเครื่องอะไรสักอย่างนะครับผมเก็บหนังสือครับ
Roth.
โอเคหนังสือเราเก็บแบบได้มา 70% แล้ว โอเคนี่ไง อ๋อคือเรานี่เองครับผม
Sam, I'm here. Lara!
มาจนได้ครับ เราจะหาทางหนี กัน
Alex will be sorry he missed out on this.
Yeah.
Where is Alex?
Heading over to the Endurance to grab some tools for Reyes.
Jonah, give the hoist a try.
This has got to be our best chance, right? We've got to try.
I'm glad you decided to join us, Lara.
เอาละ
What can I do to help?
เราข้ามไปเลยแล้วกันนะครับผม โอเค ไปที่จุดหมาย
I'm gonna see if I can get this gun working.
เลยครับผม
All right.
ต้องไปหาอะไรเพิ่ม
Dismantle the setup and get the engine ready for the blocking deck.
นะฮะฮึบกระโดดไป โอ้เจ้านก ฮึบ โอ้สะพานก็ขาด ฮึบ อึบโอเค ได้อยู่นะ ขึ้นไปด้านบน ฮึบ โอเคเก็บของไปด้วยครับผมแล้วก็กระโดดไปเลย โอ้นี่ซากเรือเก่านะเนี่ย โอเคฮึบอุ้ยอุ้ย <laughs> เดี๋ยวจะกระโดดฮึบ นี่แล้วก็ไต่ขึ้นไปครับ ไต่ขึ้นไปแล้วก็ออกมาทางด้านขวานะครับ กระโดดฮึบ อึบโอเค เข้าไปได้ครับผม
Who the fuck are? Sounds like they got guns.
ได้ยินเสียงครับผม นี่ไงล่ะ มาดิ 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 ยิงไม่โดนเลย โอเคเสียงเพลงจบ เผาต่อ เอาของฮะ ปึ้ง โอเคน่าจะหมดแล้วนะฮึบ เก็บลูกกระสุนด้วยครับผม โอเคขึ้นไปฮึบ ไต่มาครับผมไต่มา ฮึบขึ้นไป ฮึบ ต้องไต่อีกครั้งหนึ่งครับ ฮึบ โอเค ขึ้นไปเลยแบบนี้ เอาละ โอเคตรงนี้นะ ครับผม
There it is.
โอ้เรียบร้อยครับผม โอเค เดี๋ยวเราได้ของละ หาอุปกรณ์หาของครับผมเหมือนลูกลอกเลยนะ เหมือนจะ เป็นที่เอาไว้แบบ ให้สลิงผ่านนะ
This thing's falling apart.
เฮ้ยได้ยิน เสียง
Let's get out of here.
เป่าหัวไปเลย โอ้ไม่ค่อยแม่นนะ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว โอเค โอเค ยิงไม่ได้ด้วย มาดิ บุกเลยแล้วกัน เฮ้ยอุ้ย นี่ โอเคเก็บหมดโอ้โหยิงไม่ค่อยโดนเลยนะฮะ เอาละเรากระโดดไปได้เลย ฮึบ เปลี่ยนไปอย่างนี้ ฮึบโอเค ข้ามฝั่งไปตรงนู้นครับผม ตรงที่เพื่อนเราอยู่นะรออยู่นะครับผม โอเคขึ้นไปมา เอาของมาได้แล้ว เยี่ยมไปเลย
Thanks.
แล้วเขาจะทำอะไรต่อ
What's wrong?
Alex should have been back by now.
เฮ้ย มีเสียงปืน เอาแล้วสิ
It's Dr. Whitman.
มีคนขอความช่วยเหลือ
Jonah, help!
เฮ้ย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  ยังไงต่อ
How many are there?
I don't know.
Are you hurt?
Not going to see anyone.
Must have scared them off. Feel like I've run for miles.
And you've barely broken a sweat.
ไหนดูสิ
Must be fitter than I thought.
You could have led them straight to us, like you did back at the palace.
What?
That's not how it was, Lara. They caught me while you were getting Sam.
What the hell's this about?
They said it was the only way they'd let you and the others live. I tried to...
ข้ามไปเหอะ โอเค อัพไปเลย มี skill มานะครับผม นี่ตั้งแต่แรกแล้ว อัพไปเลยครับผม ฟาร์มของจะได้เยอะๆ โอเค มาที่ ธนูมีให้อัพเพิ่มเติมครับผม โอ้ ธนูใหม่ครับผม เยี่ยมไปเลย เมื่อกี้เห็นอัพอะไรได้ โอเค โอ้มีแบบธนูแบบโคตรเทพอ่ะ โอ้โห ธนูโคตรเทพเลยนะฮะ เยี่ยมเลยนะครับผม
Lara, the Endurance Beach on the other side of those cliffs.
โอเค เราก็ ไปทำ
You could probably use that boat to make your way there.
quest ต่อเลยนะครับผม
Maybe on those.
ปึ๊บ โอ้ยิงเจาะ เขาเรียกว่ายิงเจาะผนัง พื้นแข็งๆได้นะครับผม อันนี้มันทุ่นระเบิดไปวะเนี่ย ฮึบโอเคครับ ขึ้นไปเลย ฮึบ
Okay, Reyes, I'm getting close to the Endurance.
โอเคขึ้นไปครับผม
What do you need exactly?
โดดไปเลย
We were getting worried. I'm gonna need a breaker bar and the rest of my kit.
ฮึบ
I can't fix this boat without them.
ต้องขึ้นไปด้านบนตรง นู้นนะครับผม
All right, I'm on it.
Lara is heading your way. You should wait for her.
Lara? No,
เดี๋ยว
I got this.
ฮึบไปเลย โหนไป โอเค ยังดีครับที่ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ ขึ้นไปตรงนู้นนะ ตอนนี้ก็น่าจะไปได้นะ ฮึบ ฮึบ โอเค ไปอย่างนี้เลยครับผม ฮึบ
What'd they say?
เดี๋ยว เอาสิ โอ้โหมันมีธนูไฟเหมือนกันนี่หว่า มีอีกปะ น่าจะหมดแล้วนะครับผม ฮึบ โอเค ฮึบกระโดดไป ขึ้นไป จุดด้านบนนะครับ ฮึบ โอเค เหวี่ยงไปอย่างนี้เลย กระโดดขึ้นไป ไปไต่ขึ้นไปฮะ ไต่ขึ้นไปโอเค ยอดเยี่ยม โอ้ยไปฝั่งโน้นด้วยนะครับผมฮึบ แล้วก็ไปอย่างนี้เลยนะครับผม ค่อยๆไปอย่างนี้
That should do it. What the hell are we gonna tell the enforcers? Don't.
นี่ยิงเผาไปเลยยิงเผาไปเลยยิงเผาไปเลย นี่เอาสิเอาสิ ก็เผาไปเลยนะฮะ โอเคกระโดดขึ้นไปได้เลยครับผม ฮึบ
Hey, what's going on?
เฮ้ย ได้ยินเสียงแล้วฮะ ขอหัวคมๆโอ้โหไม่โดนอีกนี่ นี่ มีอีกป่ะมีอีกป่ะ นี่เหมือนกำลังเดินมาอยู่เลย โอเคน่าจะหมดแล้วนะครับผม กระโดด ปึ๊บโอ้โหเกือบตก โอเค โอเค ข้ามไปครับผม โอเคนะ ปึ๊บ อึ๊บโอเค ไปฮะ เชียร์มาถึงแล้วโอ้โหมีกล่องด้านบนแล้วก็มีหนังสืออีกแล้ว
The Sun Queen
โอ้โหเยี่ยมไปเลย ฮึบ มันมีกล่องด้านบนแต่ไม่สนใจฮะเราไป ทำ quest เราดีกว่านะครับผม ผมเดินหมอบเข้าไปฮะ เสียงอะไรวะเนี่ย เสียงน้ำหยดติ๋งๆใช่ไหม โอเค เราตัดจบ EP นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมารับชม EP ต่อไปนะครับผม